You are listening to The Screen Addict. Please welcome your host.
ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆคนด้วยนะคะ เราแมวเบียนเองค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ The Screen Addicts รายการที่จะรีวิวและแนะนำภาพยนตร์ซีรีส์ต่างๆ ที่ทำให้เรานั่งดูติดจอไม่ยอมลุกไปไหน ให้ทุกคนได้ไปลองหามาชมกันบ้างนะคะตกลงแล้วคุณเป็นสิงโตหรือว่าแกะกันแน่ นี่เป็นประโยคเปิดแล้วก็ประโยคปิดของภาพยนตร์เรื่อง I Care A Lot ที่ได้ตั้งคำถามตรงดิ่งมายังคนดูอย่างเราๆนะคะ ซึ่งบอกกันตามตรงเลยค่ะว่ามันเป็นประโยคที่โคตรจะติดหูเลยนะคะ แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยเราก็คงจะต้องถามประโยคนี้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ว่าตกลงแล้วหล่อนเป็นสิงโตหรือว่าแกะกันเอ่ยเราเชื่อนะคะว่าใครหลายคนที่ได้ดูตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะต้องรู้สึกเหมือนกันนะคะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้แม่งโคตรน่าดูเลยว่ะแต่เมื่อลองไปดูคำวิจารณ์ของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะจะพบว่ามันเละเทะตุ้มเป๊ะผิดกับหน้าหนังมากๆเลยล่ะค่ะตัวอย่างภาพยนตร์มาอย่างกับสิงโตแต่ว่าคำวิจารณ์ภาพยนตร์มาอย่างกับแกะตกลงแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นสิงโตหรือว่าแกะกันแน่คะเรามาพิสูจน์ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในเทปนี้เนี่ยเราจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่องนี้ที่มีชื่อเรื่องว่า I Care A Lot กันค่ะ เอาละค่ะสำหรับ I Care A Lot นะคะก็จะเป็นภาพยนตร์อเมริกา แนว Dark Comedy แล้วก็ Thriller นะคะของเว็บสตรีมมิ่ง Neflix ค่ะ ซึ่งก็ได้ออกเผยแพร่มาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นี่เองนะคะ และสำหรับเรื่องราวคร่าวๆย่อๆของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ I Care A Lot ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมาลาเกรซัน นักต้มตุ๋นสาวที่หาเลี้ยงชีพด้วยการอาศัยช่องโหว่ทางกฎหมาย ในการเข้าไปเป็นผู้ดูแลของคนชรา ที่เธออ้างว่าไม่สามารถดูแลตัวเองได้ และต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ คนชราพวกนั้นก็ออกจะสบายดี สามารถดูแลตัวเองได้ ไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากเธอด้วยซ้ำไปค่ะแต่เพราะเธอได้สมรู้ร่วมคิดกับแพทย์ที่ดูแลคนชรา และเจ้าของบ้านพักคนชราทำให้กระบวนการทางกฎหมายทั้งหมดออกมาลื่นไหลดังใจคิดนะคะ เมื่อศาลตัดสินให้เธอกลายเป็นผู้ดูแลของคนชราพวกนั้น เธอก็จะจับคนชรายัดเข้าบ้านพักคนชราที่ตัดขาดจากโลกภายนอก และเริ่มนำที่พักอาศัยกับทรัพย์สินของคนชราไปขาย เจียดเงินบางส่วนเข้ากระเป๋าของตัวเองนะคะ เธอหารายได้จากวิธีการนี้ได้เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวละค่ะจนกระทั่งนะคะ เธอได้พบกับเหยื่อคนใหม่ เจนนิเฟอร์ ปีเตอร์สันค่ะ หญิงชราที่แพทย์วินิจฉัยว่ามีภาวะความจำเสื่อมค่ะ แต่เธอเนี่ยมีทั้งบ้านพักหลังใหญ่ มีเงินในบัญชีหลายล้านทำประกันเอาไว้สูงไม่เคยแต่งงานไม่มีครอบครัวไม่มีทายาทนี่มันถุงเงินถุงทองของมาล่าชัดๆเลยนะคะเธอจึงไม่รีรอรีบกระโจนเข้าไปเป็นผู้ดูแลให้กับหญิงชราคนนี้โดยทันทีค่ะแต่หารู้ไหมนะคะว่าสิ่งที่เธอรู้เกี่ยวกับหญิงชราคนนี้มันไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดค่ะมันยังมีเบื้องหลังอันดำมืดที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้อยู่และเธอแทบจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำนะคะว่ากำลังเอาตัวเองและคนรอบข้างเข้าไปพัวพันกับอะไรค่ะ ก็หลังจากที่เราได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้จบไปนะคะเราก็มีความรู้สึกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่สามารถเรียกได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะคะว่าท่าดีทีเหลวค่ะเริ่มต้นมาเนี่ยตัวภาพยนตร์เปิดเรื่องมาได้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะคะมีความน่าสนใจมีความน่าติดตามดำเนินเนื้อเรื่องได้กระชับฉับไวดีแต่พอเข้าช่วงกลางเรื่องจังหวะการดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็เริ่มเหนื่อยเริ่มมีความน่าเบื่อขึ้นมานิดนึงแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนะคะเพราะว่าปัญหาที่แท้จริงเนี่ยคือมันเริ่มมีความไม่สมเหตุสมผลเกิดขึ้นแล้วค่ะพานทำให้ความน่าสนใจและความน่าติดตามเนี่ยมันลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนเข้าสู่ช่วงท้ายเรื่องเท่านั้นแหละค่ะทุกอย่างก็เริ่มเลอะเทอะสเปะสปะมีความไม่สมเหตุสมผลเต็มไปหมดเลยนะคะบทสรุปเนี่ยก็ออกจะรวบรัดตัดตอนไปหน่อยคือกราฟความสนุกของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันทิ้งดิ่งเลยนะคะเหมือนจะดีแต่สุดท้ายก็ตกม้าตายค่ะบอกตามตรงนะคะว่าเราเนี่ยแอบผิดหวังอยู่นิดหนึ่งค่ะเราคิดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะมันเป็นภาพยนตร์ที่มีพล็อตเรื่องดีนะแปลกใหม่น่าสนใจเนื้อเรื่องเนี่ยแสดงให้เห็นถึงด้านมืดของมนุษย์แสดงให้เห็นถึงความน่ากลัวของระบบต่างๆแสดงให้เห็นถึงความเน่าเฟะของกระบวนการต่างๆเต็มไปด้วยการใช้เล่ห์เหลี่ยมกลโกงแบบเผ็ดๆแสบๆแต่ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่การเขียนบทล้วนๆเลยล่ะค่ะบทของภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่สามารถถ่ายทอดพล็อตดีๆแบบนี้ออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะจะเรียกว่าบทนั้นอ่อนปวกเปียกเลยก็ว่าได้นะคะซึ่งข้อผิดพลาดอันใหญ่หลวงที่สังเกตเห็นได้แบบชัดเจนเลยเนี่ยคือความไม่สมเหตุสมผลที่มีอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นค่ะนางเอกที่โคตรจะอึดโคตรจะถึกแล้วก็ตายยากผิดมนุษย์มนาทั่วไปมากๆหรือแม้แต่มาเฟียนะคะคืออันนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้พูดถึงตัวละครตัวนี้ในตอนที่เราสรุปเนื้อเรื่องย่อให้นะคะแต่ถ้าหากว่าไปดูในตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็จะเห็นนะคะว่ามีตัวละครที่เป็นมาเฟียอยู่เข้าใจตรงกันเนาะคือแม้แต่มาเฟียโคตรมหาอำนาจเนี่ยกลับมีบอดี้การ์ดคุ้มกันน้อยนิดจนเข้าถึงตัวได้ง่ายเหลือเกินความจริงมันก็ยังมีอีกเยอะนะคะแต่ว่าเอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวมันจะยาวนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเรายังเห็นความพยายามของภาพยนตร์เรื่องนี้ในการสร้างนางเอกให้กลายเป็นตัวละครจำพวก anti-hero ค่ะ ตัวละครเอกของเรื่องที่ทำเรื่องไม่ดีด้วยเหตุผลที่อาจจะฟังดูดีหรือว่าตัวเอกของเรื่องที่ทำเรื่องดีๆแต่ด้วยเหตุผลที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะอันนี้ก็แล้วแต่คนจะนิยามนะคะมันมีการจำกัดความหลายๆแบบแตกต่างกันออกไปค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะตัวเอกประเภทนี้เนี่ยคนดูก็ยังคงเอาใจช่วยอยู่ค่ะนั่นคือจุดร่วมนะคะอารมณ์ประมาณภาพยนตร์เรื่อง Ocean Eight ไม่ก็ซีรีส์เรื่อง Good Girls นะคะอะไรทำนองนั้นซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็เกือบจะทำสำเร็จค่ะเราใช้คำว่าเกือบนะคะนางเอกมีภาพลักษณ์ที่น่าเชียร์มากๆทั้งสวยฉลาดแกมโกงมีความมุ่งมั่นสูงเอาตัวรอดเก่งแต่พอดูไปดูมานะคะมันทำใจเชียร์ไม่ลงจริงๆอะเพราะว่าสิ่งที่นางเอกทำเนี่ยไอการหากินกับคนเฒ่าคนแก่แบบนั้นมันน่ารังเกียจแล้วก็เลวร้ายเกินไปจนไม่สามารถที่จะมองนางเอกด้วยสายตาชื่นชมได้จริงๆนะคะมันเลยกลายเป็นว่าแทนที่ตัวเอกจะเป็นตัวชูโรงของภาพยนตร์เรื่องนี้กลับกลายเป็นตัวฉุดเฉยเลยนะคะเท่าที่เห็นเนี่ยมีแต่คนเกลียดนางเอกเรื่องนี้เต็มไปหมดเลยซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเราด้วยนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องที่เราเห็นคนบ่นกันค่อนข้างเยอะนะคะคือไหนจั่วหัวว่าเป็นภาพยนตร์แนว comedy แต่ทำไมมันไม่เห็นจะตลกเลยมันเป็นแนว comedy ก็จริงนะคะแต่มันเป็นแนว dark comedy ค่ะตลกร้ายอะไรทำนองนั้นน่ะนะคะแต่เราก็เห็นด้วยนะคะถึงแม้ว่ามันจะเป็นแนวตลกร้ายแต่มันก็ควรจะมีความตลกอยู่บ้างนะคะคือไม่ต้องถึงกับขำก๊ากแต่แค่ให้หัวเราะหึ่ๆก็ได้อะแต่นี่มันแทบจะไม่ตลกเลยจริงๆนะคะเอาเข้าจริงเนี่ยเราขำอยู่แค่ฉากเดียวด้วยซ้ำไปค่ะคือฉากที่นางเอกเนี่ยฟันหลุดแล้วก็เอาฟันหย่อนใส่แกลลอนนมเพื่อเอาฟันไปต่อคืนเหมือนเดิมนะคะคือเราตลกในความดื้อด้านชอบเอาชนะเกินเบอร์ของนางเอกอะค่ะตลกแค่นั้นอะฉากเดียวแต่ไม่ใช่ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะมีแต่ข้อเสียอย่างเดียวนะคะข้อดีมันก็มีเหมือนกันค่ะอย่างแรกเลยเนี่ยคือนักแสดงระดับแม่เหล็กและการแสดงที่สมบทบาทค่ะคือในส่วนของการแสดงเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีอะไรขนาดนั้นนะคะด้วยความที่ตัวบทมันก็ไม่ได้ดีเด่นเลิศเลออะไรขนาดนั้นด้วยค่ะมันเลยไม่ได้ส่งกันเท่าไหร่แต่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะอย่างน้อยเนี่ยเราดูแล้วก็ไม่ได้รู้สึกผิดหวังค่ะไม่ได้รู้สึกขัดใจอะไรนะคะโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็ถือว่าดี มีส่วนช่วยในการแบกตัวภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ แต่อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นความชอบส่วนตัวของเรานิดหน่อยนะคะ ถ้าหากว่าสังเกตดูดีๆเนี่ยจะพบว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่มีตัวดีเลย ไม่มีคนที่เป็นพระเอกนางเอกเลย แบบเป็นฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเนี่ยเป็นตัวร้ายหมดเลย เพียงแต่ว่าจะร้ายแบบไหน จะร้ายแค่ไหนเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งเราคิดว่ามันเป็นอะไรที่แปลก แต่ว่าแปลกในทางที่ดีค่ะ เพราะมันทำให้เกิดความแตกต่างกันของความร้ายที่ว่านี้นะคะ นางเอกเนี่ยจะร้ายแบบตามกฎกติกาค่ะ อาศัยการใช้ช่องว่างช่องโหว่ทางกฎหมาย ในการหาผลประโยชน์เข้าตัวเอง ส่วนมาเฟียเนี่ยจะร้ายแบบนอกกฎกติกา ใช้วิธีสกปรกทุกอย่าง ใช้วิธีผิดกฎหมายทุกอย่าง ใช้อำนาจมืดทุกทางเพื่อให้ได้ทุกอย่างที่ตัวเองต้องการนะคะแล้วค่อยมาดูค่ะว่าทั้งสองฝ่ายที่ใช้วิธีต่างกัน จะเชือดเฉือนฟาดฟัน แก้เกม แก้แค้นกันไปมายังไงนะคะ คืออย่างน้อยอ่ะมันก็ทำให้เนื้อเรื่องมันมีมิติที่น่าสนใจขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ จากไอ้ความเหมือนที่ต่างกันตรงนี้เนี่ยแต่ถ้าหากจะถามว่ามันสนุกไหม ก็ต้องขอบอกกันตามตรงแบบไม่อ้อมค้อมเลยนะคะว่ามันก็สนุกดีอะค่ะ ดูได้แบบเรื่อยๆเพลินๆนะคะ มันก็เป็นภาพยนตร์ที่ออกจะดูง่าย ย่อยง่าย หักมุมบ่อย พอให้ได้ลุ้นกันบ้าง เหมือนจะมีเนื้อเรื่องที่ซับซ้อน แต่อันที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรขนาดนั้นนะคะถ้าหากว่าถอดสมองดู ดูแบบไม่คิดเยอะ ดูแบบไม่คิดอะไรมาก ดูแบบไม่จ้องจะจับผิดอยู่อย่างเดียว ก็น่าจะพอดูได้อยู่นะคะ ดูแบบไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ เอออะไรอย่างนั้น อย่างตอนที่เราดูอะค่ะ เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากอยู่แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าตัวอย่างภาพยนตร์เนี่ย มันจะชอบตัดต่อหลอกให้เราคนดูเนี่ยคาดหวังสูงๆก็ตาม แต่อย่าลืมนะคะว่านี่คือภาพยนตร์ Neflix ค่ะ ที่ถึงแม้ว่าจะทำออกมากี่เรื่องต่อกี่เรื่องต่อกี่เรื่องก็ตามเนี่ย มันก็ยังไม่เคยจะโดนใจสักทีนะคะ สิ่งเดียวที่เราน่าจะประทับใจเป็นอย่างมากในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ เห็นว่าจะเป็นความสัมพันธ์ฉันเลสเบี้ยนของคู่นางเอกกับคู่รักของเธอที่ชื่อว่าแฟรนถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะคะ มันก็ไม่ได้เป็นเส้นเรื่องหลักของภาพยนตร์เรื่องนี้หรอก น่าจะเป็นเส้นเรื่องเสริมของภาพยนตร์เรื่องนี้มากกว่า หรืออาจจะเรียกว่ามันเป็นโบนัสสำหรับเราก็ว่าได้นะคะ จะเรียกแบบนั้นก็ได้ ซึ่งคู่นี้มันก็เป็นคู่ที่น่ารักดีนะคะ มีเคมีที่ดูแบบว่าเหมาะสมลงตัวกันดี เข้ากันได้ดีแบบเป็นปี่เป็นขลุ่ยศีลเสมอกัน ดูแล้วเนี่ยก็ทำให้กระชุ่มกระชวยหัวใจดีพอจะช่วยแก้ความน่าหงุดหงิดของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้บ้างเป็นบางช่วงบางตอนบางจังหวะค่ะ และสุดท้ายนะคะ บทสรุปของเรื่องราวทั้งหมด ในความคิดของเราแล้วเนี่ย เราคิดว่า มันออกจะดาดดื่นไปนิดนึงค่ะไม่ได้มีความน่าประทับใจหรือว่าความน่าจดจำใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะมันพลิกภาพรวมของภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ดูเหมือนว่าจะมีอะไรอยู่บ้างให้มันกลายเป็นภาพยนตร์ที่ธรรมดากว่าที่ควรจะเป็นนะคะเหมือนกับว่าเขาไม่กล้าที่จะทำตอนจบให้มันสุดโต่งจนเกินไปเพราะกลัวว่าจะถูกคนดูด่านะคะก็เลย play safe ค่ะจบแบบทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วตามสูตรในขณะที่เราเนี่ยคาดหวังตอนจบที่มันออกจะเจ็บแสบมากกว่านี้เผ็ดเผ็ดแซ่บๆมากกว่านี้ถึงแม้ว่าตอนจบแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้คนดูรู้สึกขัดใจก็เถอะเอาจริงๆนะคะเราอยากเห็นตัวเอกที่ทำเรื่องชั่วๆมาตลอดเนี่ยรอดตัวไปได้แบบไม่โดนอะไรเลยด้วยซ้ำเพราะถ้าพูดกันแบบไม่โลกสวยนะคะทุกวันนี้มันก็เป็นแบบนี้แหละใช่ไหมล่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวภาพยนตร์เรื่องนี้ของเราค่ะสรุปแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นสิงโตหรือว่าแกะกันแน่นะคะเราคิดว่าหลังจากที่ทุกคนได้ดูรีวิวของเราจบไปแล้วเนี่ยก็น่าจะได้คำตอบกันครบถ้วนทุกคนนะคะคือเราคิดว่ามันเป็นแกะในคราบของสิงโตอะค่ะคือตัวอย่างหนังอะมันดูดีนะมันก็เป็นเหมือนกับเปลือกของภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นคราบของภาพยนตร์เรื่องนี้อะค่ะที่ดูดีชนิดที่ว่าเหมือนกับเป็นสิงโตเลยอะนะคะแต่ว่าพอได้เข้าไปดูใกล้ๆดูให้ดีๆดูให้ละเอียดละเอียดแล้วเนี่ยจะพบว่ามันไม่ใช่สิงโตเลยอะค่ะมันคือแกะต่างหากก็เหมือนกับการที่เราได้ไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้มาจริงๆแล้วพบว่ามันไม่มีอะไรที่เหมือนหรือว่าดูดีเท่ากับในตัวอย่างหนังเลยนะคะมันไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ถ้าถามว่าในแง่ของความสนุกเนี่ยมันโอเคไหมคือบางคนเขาก็อาจจะไม่ชอบดูแล้วไม่สนุกไปเลยบางคนเขาก็อาจจะชอบดูสนุกอยู่บ้างแต่ว่าในความคิดของเราแล้วนะคะมันก็มันก็ได้อยู่อะถึงแม้ว่าอะไรหลายๆอย่างในภาพยนตร์เรื่องนี้มันจะลุ่มๆดอนๆไปหน่อยแต่ก็ดูเอาขำๆอะค่ะดูเอาแบบไม่จริงจังมันก็ได้อยู่นะคะคือถ้าจะดูภาพยนตร์แนวแนวนี้แต่ว่าอยากจะได้ความจริงจังขึ้นมาหน่อยอยากจะได้อะไรที่มันเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นสาระขึ้นมาหน่อยเนี่ยเราแนะนำว่าเอาเวลาไปลงกับการดูภาพยนตร์เรื่อง Gone Girls ของผู้กำกับคนนี้ดีกว่านะคะแล้วก็เอ่อรสสมุนไพรเอ้ย <laughs> ไม่ใช่รสสมุนไพรอันนั้นมันเป็นชื่อที่คนไทยเรียกกันคืออ่ารสมันไพค์เออนักแสดงเดียวกันเลยนะคะถ้าจะดูเรื่องนี้เนี่ยไปดูเรื่องนั้นดีกว่าหรือเอาแนวใกล้ๆกันอีกเรื่องหนึ่งไปก็แล้วกันนะคะเผื่อว่าบางคนเคยดู Gone Girls มาแล้วเนี่ยเอาเป็นเรื่องนี่ก็ได้ค่ะ A Simple Favor ที่ แอนนาเคนดริกส์เล่นคู่กับเบลคไลฟลีนะคะ มาแนวแนวเดียวกันเลยอะค่ะ เป็น dark comedy บวก thriller คือถ้าไม่คิดอะไรเนี่ย I Care A Lot ก็ดูได้ค่ะ เปิดฆ่าเวลาผ่านๆไปก็โอเค แต่ถ้าอยากดูแนวแนวนี้ แต่ว่าอยากได้ความจริงจังขึ้นมาหน่อย อยากดูแล้วไม่รู้สึกเสียเวลามาก แนะนำว่าให้ไปดู A Simple Favor หรือว่า Gone Girls จะดีกว่านะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำจากเรานะ ยังไงก็ตามนะคะ เราก็ต้องขอฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ที่มีชื่อว่า I Care A Lot เอาไว้ด้วยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ สามารถติดตามรับฟังรายการ The Screen Addicts ได้ทางช่อง YouTube The Catbian ค่ะ แล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการ The Screen Addicts นะคะ ได้ทาง Facebook แล้วก็ Twitter The Catbian เช่นกันค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง The Catbian นะคะ ก็สามารถกดติดตามได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกตอนใหม่ๆของรายการ The Screen Addicts นะคะ และสำหรับคนที่สนใจอยากจะสนับสนุนนะคะ ให้รายการ The Screen Addicts หรือว่าช่อง The Catbian เนี่ยสามารถผลิตรายการที่มีคอนเทนต์เนื้อหาดีๆแบบนี้ออกมาได้อีก ก็สามารถสนับสนุนได้นะคะ ด้วยการโดเนทค่ะ ทั้งผ่านทางบัญชีธนาคาร แล้วก็ทาง True Money Wallet เลยนะคะสำหรับคนที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดทั้งหมดเอาไว้ให้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ